ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเปี๊ยะลูกเต๋าค่ะ หรือเปี๊ยะเต๋านะคะสำหรับคนที่ไม่มีเตาอบใช้ปิ้งย่างใช้กระทะเทฟลอนที่บ้านหรือมี กระทะเหล็กที่บ้านนะคะก็สามารถปิ้งได้โดยไม่ต้องใช้เตาอบนะคะสำหรับใครที่อยากกินขนมเปี๊ยะไม่มีเตาอบก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ อันดับแรกเรามาดูนะคะส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเกลือ นะคะ เกลือนะคะเริ่มเลยนะคะเราเอาเกลือ ใส่กับน้ำ เบกกิ้งโซดา คนให้ละลายนะคะ เกลือน้ำเบกกิ้งโซดาคนให้ละลาย คนให้เบกกิ้งโซดาและเกลือละลายนะคะ ใส่ไข่ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำมันพืช คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะใครจะใช้ตะกร้อมือคนก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกจะใช้ส้อมตีๆก็ได้นะคะ ต่อไปน้ำตาลปี๊บนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยแบบนี้แล้ว เราก็มาดูในส่วนของแป้งนะคะ แป้ง กับวานิลานะคะร่อนเข้าด้วยกันนะคะถ้าใครไม่ร่อนก็จับใส่ถุงเขย่าเขย่า หรือคนให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันแล้วนะคะเราก็ทำแป้งเป็นหลุมตรงกลาง ร่อนๆแล้วก็คนให้ทั่วๆอีกนิดนึงบางทีวานิลามันจะไปกองเป็นที่ๆนะคะ เราก็ทำแป้งเป็นหลุมตรงกลางนะคะ เทส่วนผสมที่เราผสมไว้ทั้งหมดนะคะ เทลงไปเลยทีเดียวเลยนะคะ คนให้เข้ากัน เราจะเห็นว่ามันเหลวๆนะคะ เพราะเรายังไม่ได้พักแป้ง พอพักแป้งแล้วแป้งมันจะข้น มันจะหนืดขึ้นนะคะ แล้วมันจะ เนียนนุ่มขึ้นนะคะ มันจะปั้นได้หรอ มันเหลวๆอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะ เราก็ทิ้งไว้นะคะ อย่างน้อย สามสิบ นาที หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมงก็แล้วแต่นะคะ เราก็พักแป้งไว้ปิดฝาให้สนิทนะคะ หรือใช้แรปแรปไว้ ก็จะใช้แก้วเดิมของเราเมื่อกี้นะคะ ที่ใส่แป้ง ภาชนะจะได้เล็กลง พอเราพักแป้งไว้เดี๋ยวเราจะไปทำส่วนผสมของไส้นะคะ เราเตรียมไส้ อ่า มาเริ่ม เรามาเริ่มทำไส้ขนมเปี๊ยะกันนะคะ ถั่วที่ใช้นะคะ เป็นถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ ถั่วทอง ถั่วซีก แล้วแต่จะเรียกนะคะ แต่ขอย้ำว่าไม่ใช่ถั่วเหลืองนะคะ ถั่วเหลืองที่ทำน้ำเต้าหู้ไม่ใช่นะคะ ถั่วเขียวเลาะเปลือก ถั่วทอง ถั่วซีกนะคะ อันนี้นะคะ มันเป็นสีเหลืองจัดๆเนี่ย เกิดจากการย้อมสีนะคะ เราก็จะไปล้าง ล้างให้สีเหลืองออกให้หมดเลย แล้วเราก็ไปต้มเดือด นับจากเดือดนะคะ ประมาณ เจ็ด นาทีค่ะ แล้วเราก็เอาไปบดให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างกันนะคะ เราก็จะล้างน้ำหลายๆน้ำนะคะ เห็นไหมคะ สีเหลืองๆน้ำเหลืองๆน้ำจนล้างจนสีเหลืองอ่ะ หายไปเลยนะคะ สัก สามสี่ น้ำนะคะ แล้วแต่ ว่าล็อตที่เราได้มานั้นสีเข้มมากหรือน้อยนะคะ วิธีการของเราเราจะไม่แช่น้ำค้างคืนนะคะ จะได้ไม่เหม็นบูดเหม็นเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ กลิ่นถั่วจะสดใหม่เลยค่ะ น้ำที่สองยังเหลืองอยู่ประมาณนี้นะคะ สักสี่น้ำนะคะ น้ำก็จะใสละ น้ำที่สามนะคะ น้ำใสแล้ว น้ำที่สี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปต้มให้เดือด นับจากเดือดนะคะ ประมาณเจ็ดนาที แล้วเราก็ไปนึ่งต่อได้เลย ไม่ต้องแช่ อันนี้เป็นการย่นระยะการแช่ค้างคืนนะคะ ตั้งไฟนะคะ น้ำตั้งไฟนะคะ ถั่วที่เราล้างไว้ใส่เข้าไป เราจะนับจากตอนมันเดือดนะคะ พอเดือดเราค่อยจับเวลานะคะ พอเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ เราเริ่มจับเวลาเลยค่ะ นะคะเดือดปุดๆนี่นะคะ เดือดมากมันจะล้นขึ้นมานะคะ เดือดปุดๆแบบนี้จับเวลาได้เลย เดือดมากมันจะล้นนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมาก ถ้ามันเดือดไปสักพักนะคะ มันระวังมันจะล้นนะ งั้นถ้าใช้หม้อใบใหญ่ๆเลยก็ได้นะคะ ถ้าจะล้นให้รีบหรี่ไฟนะ ไม่งั้นต้องทำความสะอาดกันยาวค่ะ เพราะฉะนั้น ระหว่างที่รอเจ็ดนาทีนะคะ อย่าเผลอนะคะ คอยดูบ้างเป็นระยะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ แค่เดือดปุดๆประมาณเนี้ย เราจะได้ไม่ต้องระวังเรื่องน้ำล้นนะนะคะ ขอย้ำนะคะ จับเวลาจากเดือดนะคะ พอมันเริ่มเดือดค่อยจับเวลานะคะ จะใส่ตอนน้ำเย็นก็ได้ หรือใส่ตอนน้ำที่มันร้อนแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าจับเวลาเริ่มจับเวลาเนี่ย เรานับจากเดือดนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ตอนน้ำเดือดเราใส่ถั่วไปน้ำก็ไม่เดือดอยู่ดีอะค่ะงั้นเน้นเลยว่าจับเวลาตอนเริ่มเดือดนะคะ เจ็ดนาทีนะคะ เราก็ปิดไฟเลย แล้วก็ ช้อนเอาถั่วนะคะ ไปใส่หม้อนึ่ง ระหว่างที่เราต้มถั่วเจ็ดนาทีเราก็ต้มหม้อนึ่งไปด้วยนะคะ จะใส่หวดนึ่งก็ได้ หรือจะใส่ซึ้งนึ่งก็ได้นะคะ ถั่วที่เราต้มได้เจ็ดนาทีแล้วนะคะ เราก็มาเทใส่หม้อนึ่งเลย เตรียมที่จะนึ่งนะคะ ผ้าขาวบางรองนะคะ น้ำเดือด แล้วก็จับเวลา นึ่งประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที เราจะรู้ได้ไงว่าสุกแล้วนะคะ เม็ดถั่วมันจะบานสวยฟูขึ้นมาเลยค่ะ จับเวลา ยี่สิบ นาที ถึง สามสิบ นาทีนะคะ ทำให้เป็นรูนิดนึง ถั่วเราจะได้ สุกเร็วขึ้นนะคะ ความร้อนจะได้กระจายทั่วถึง เปิดให้อากาศข้างล่างมันดันตัวขึ้นมาด้วยนะคะ ไอไอน้ำอะค่ะ ในหม้อนึ่ง ก็จับเวลาเลย เพราะน้ำเดือดแล้วนะคะ ถั่วเราครบ ยี่สิบ นาทีนะคะ ถ้าอยากได้บานๆหน่อยก็ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ จะได้ปั่นละเอียดนะคะ นี่ก็สุกแล้ว แต่ว่าถ้าอยากได้บานๆหน่อยแล้วต้มต้องต้มถึงนะคะ เจ็ดนาทีนะคะ ถึงจะได้ ยี่สิบ นาทีถึงจะถั่วถึงจะสุกสวยนะคะ แต่ถ้าเพื่อความชัวร์ใครไม่แน่ใจ โอ้ตายแล้วไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะคะ ก็สัก ยี่สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาถั่วไปบดนะคะ หลังจากที่เราได้ถั่วนึ่งเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาปั่นถั่วนะคะ ในส่วนผสมของไส้ที่เราจะกวนนะคะ เอามาปั่นแล้วมากวนมีอะไรบ้างนะคะ ดูนะคะ ถั่วนึ่งเรียบร้อยนะคะ น้ำตาลทราย นมผง แป้งมัน แป้งมันสำปะหลังนะคะ เกลือ กะทิ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาปั่นกันเลยนะคะ ถั่วที่เราใส่เนี่ยนะคะ จากถั่วดิบนะคะ ครึ่งกิโลนะคะ ถั่วดิบครึ่งกิโลเสร็จแล้วนึ่งแล้วก็น่าจะได้ประมาณที่เก้าร้อยกว่าๆนะคะ ถึง หนึ่งพัน อยู่ที่การ ต้มนานไหม ถ้าต้มนานน้ำหนักก็จะได้เยอะขึ้นนะคะ เราก็จะตักใส่ ถ้าถ้าเครื่องใครใหญ่ใส่ทีเดียวเลยก็ได้นะคะ ใส่ถั่ว ใส่น้ำมันพืช แต่นี้เราจะทำสองครั้งนะคะ ใส่นมผงนะคะ แป้งมันสำปะหลัง ใส่เกลือลงไปทีเดียวเลยก็ได้นะคะ น้ำนะคะ ในส่วนของกะทิเนี่ยมันมีน้อยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเครื่องใครที่ต้องใช้น้ำเป็นตัวช่วยในปั่นก็ใส่น้ำเข้าไปได้เลยนะคะ ใส่มากน้อยอยู่ที่แรงปั่นของท่านนะคะ บางเครื่องก็ไม่ต้องใช้น้ำเยอะก็ปั่นได้นะคะ น้ำใส่เท่าที่ปั่นได้นะคะ เราก็ใส่น้ำมันไปครึ่งนึง ไว้ปั่นอีกครึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำเปล่ามาเติมเพิ่มนะคะ พอใส่ส่วนผสมอื่นแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำประมาณครึ่งถ้วยนะคะ เพื่อให้เป็นตัวช่วยปั่นนะคะ อยู่ที่เครื่องปั่นของแต่ละท่านด้วยนะคะ ใส่น้ำเยอะเราก็กวนนานหน่อยนึง น้ำใส่มากใส่น้อยนะคะ ก็อยู่ที่เครื่องปั่นของท่านนะคะ เราใส่น้ำเข้าไปเท่าที่มันปั่นได้ ถ้ามันหนืดเราก็สามารถเติมน้ำได้ แต่ถ้าใส่น้ำเยอะ มันก็จะกวนนานหน่อยนะคะ เราก็ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ปั่นละเอียดแล้วคะ ให้เนียนเลย เราก็เทลงไป ใครมีกระทะทองเหลืองก็ใช้กระทองเหลืองก็ได้นะคะ ใครมีเทฟลอนก็ใช้เทฟลอน แต่เทฟลอนมันจะไม่ค่อยติดนะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ ส่วนที่เหลือ ก็ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำตาลลงไป ตาลทรายในส่วนผสมนะคะ เพราะเมื่อกี้เราใส่นมผงกับแป้งมันไปหมดแล้วนะคะ ใส่น้ำอีกครึ่งถ้วย แต่ถ้าเครื่องใครใช้น้ำทีละครึ่งถ้วยทั้งหมดเนี่ยมันไม่พอ แรงปั่นไม่พอก็สามารถเติมได้นะคะ เครื่องนี้ปั่นได้สองครั้งนะคะ ถ้าใครเครื่องเล็กก็ปั่นได้หลายครั้ง หรือใครเครื่องใหญ่ก็รอบเดียวจบเลยนะคะ ถั่วทั้งหมดที่เราปั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกวนนะคะ ถ้าใครเสียดายถั่วอยู่ในนี้ก็เอาน้ำกลัวกลัวลงไปนะคะ ใส่น้ำเติมไปนิดหน่อยเขย่าเขย่านะคะ ก็จะกวนนานหน่อยนะคะ ถั่วที่เราปั่นนะคะ ก็จะหนืดประมาณนี้ แต่ถ้าใครทำเหลวกว่านี้ก็จะกวนนานหน่อยนะคะ ใช้ไฟกลางๆกวนไปเรื่อยๆ แต่ละบ้านไม่เท่ากันนะคะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ กวนไปทางเดียวกันนะ อันนี้ก็กวนประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ ถ้าข้นหนืดปานนี้นะคะ ประมาณนี้ แต่ถ้าของใครนะคะที่ ใส่น้ำตอนปั่นเยอะ คุณก็กวนนานหน่อยนะคะ กวนแค่ไหนถึงจะพอ เอามือแตะแล้วไม่ติดมือนะคะ มือแตะๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันจะไม่ติดมือก็ใช้ได้นะคะ ใครจะใช้กระทะทองกวนก็ได้ หรือใช้ กระทะอื่นๆก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ ใช้หม้อก็ได้ แล้วแต่อุปกรณ์ที่บ้านท่านมีนะคะ กวนไปเรื่อยๆ ไฟเบาๆนะคะ กวนประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ได้ละ ก็อยู่ที่เราใช้ไฟแรงไฟ อ่อนด้วยนะคะ ไฟกลางๆไปเรื่อยๆเนี่ย เพื่อไล่ความชื้นออกจากไส้ขนมให้มากที่สุดนะคะ ขนมเราจะได้ไม่เสียเร็ว ข้อดีของการใช้กระทะเทฟลอนคือมันไม่ติด นะคะ พอมันเริ่มหนืด เราก็พลิกพลิกเฉยๆ ให้มันโดนความร้อนให้ทั่วแค่นั้นนะคะ ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ จะทิ้งให้เย็นนะคะ แล้วก็ไปอบควันเทียน ถ้ากรณีใครไม่ชอบอบควันเทียนก็ผ่านขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะคะ หรือจะไปอบตอนที่เป็นแป้งก็ได้นะคะ พอถั่วกวนได้ที่แล้วนะคะ เช็คอย่างไหนก็เอามือแตะดูนะคะ ไม่ติดมือก็ใช้ได้ นะคะ ก็ใส่แห้วลงไปเลยค่ะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบนะคะ แห้วสับเป็นชิ้นเล็กๆ คนให้เข้ากันก็ใช้ได้แล้วนะคะ แห้วต้มนะคะ ไม่ใช่แห้วดิบนะ แห้วต้มหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ตามต้องการค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ เตรียมไปห่อไส้เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เรากวนไส้เรียบร้อยนะคะ เราก็มาปั้นไส้เลยสำหรับเปี๊ยะลูกเต๋าของเรานะคะ เราปั้นไส้ประมาณ แปดถึงสิบ กรัมนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ปั้นแล้วเรียงเรียงเรียงไว้นะคะ ต่อไปแป้งนะคะ แป้งเราปั้น สิบ กรัมนะคะ ปั้น สิบ กรัมแล้วก็ห่อไปเลย แผ่แป้งให้บางๆนะคะ หาพลาสติกมาคลุมด้วยนะคะ หรือใส่กล่อง ใครชอบแป้งหนาๆก็เพิ่มได้นะคะ เอาไส้น้อยลงก็ได้ จะได้ห่อง่ายๆเร็วๆนะคะ อันนี้ แป้งกับไส้น้ำหนักเท่ากันเลยนะคะ แผ่แป้งบางๆ หรือใครมีตัวช่วย ใช้ตัวช่วยนี้ก็ได้ นะคะ เอาพลาสติกห่อนะคะ แรป แล้วก็หนีบมันก็จะเร็วขึ้นนะคะ ห่อให้มิดเลยนะคะ ใครชอบแป้งหนาใส่แป้งเยอะกว่านี้ได้นะคะ จะได้ห่อง่ายๆ หรือเอาไส้น้อยกว่านี้ก็ได้ เดี๋ยวเราทำจนครบนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งรูปร่างนิดหนึ่งแล้วเราก็จะไปปิ้งนะคะ อย่าลืมนะคะ หาพลาสติกหรือผ้า ชุบน้ำบิดหมาดๆนะคะ คลุมไว้ด้วย อย่าให้แป้งโดนลมนะคะ พอเราใส่ไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาเรียงไว้เลย เราจะทำครั้งละกี่เท่าไหร่นะคะ ทำรูปร่างไว้เลยนะคะ แล้วก็กด ให้ด้านล่างมันแนบ กับพื้นนะคะ เพื่อด้านเห็นไหมคะ วางกับกระทะเราจะมันแนบ มันจะได้รูปทรงที่สวยงามข้างล่าง เอาด้านเดียวก่อนนะคะ นะคะ แค่กดลงไปก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็ซ้ายขวาแค่นี้หน่อย นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนที่โดนความร้อนแล้วเราค่อยพลิกอีกด้านนึงนะคะ ด้านนี้ ให้เป็นทรงนี้ไปก่อน เพื่อ ด้านที่ข้างล่างเนี่ยจะไปแนบกับกระทะ แล้วสีถึงจะออกมาสวยสม่ำเสมอ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราไม่กดลงไปวางเลยเฉยๆ มันก็จะนูนไม่เท่ากันเห็นไหมคะ มันเป็นทรงกลมที่เราปั้นไว้แต่แรก มันก็จะไม่ไม่เรียบ ด้านล่างที่ ติดกับก้นกระทะนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะทำทรงมันไว้อย่างนี้ก่อนเลย เดี๋ยวเราไปปิ้งบนกระทะได้เลยนะคะ ต่อไปเราจะมาจี่นะคะ ตั้งไฟกลางนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมาก แป้งที่เราทำรูปร่างไว้ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย ถ้าใครจะใส่นะนิดเดียวแค่เหมือนเช็ดเช็ดกระทะ ให้มันนำความร้อนได้เยอะขึ้นนะคะ ไฟเบาๆนะคะ ถ้าไฟแรงแล้วเนี่ย มันจะไหม้ซะก่อน แล้วก็กดลงไปนิดนึง กดเพื่อให้พื้นผิวข้างล่างนะคะ แนบกับกระทะ สีจะได้สวยสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ตบด้านข้างนิดนึง เพื่อให้ เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็สังเกตดูนะคะ สีเราชอบสีเข้มมากน้อยแค่ไหนนะคะ ยังซีดอยู่ เราจะปิ้งทั้งหมดหกด้านเลยนะคะ เราทำทีละด้านที่ด้านตรงข้ามกันนะคะ ด้านนี้ด้านล่างเสร็จเราก็จะกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ พลิกทั้งหมดเลยโดยการใช้ ไม้หรืออะไรก็ได้ที่เราที่จะหนีบได้นะคะ กลับด้านตรงข้ามนะคะ กดลงไปนิดนึง แล้วก็ตบให้มันเป็นแนวระนาบเดียวกัน เวลาพลิกเราจะได้พลิกง่ายๆนะคะ นี่ด้านที่สองแล้วนะคะ ต่อไปด้านที่สามก็พลิกทั้งหมดอีกเหมือนกัน ต่อไปเป็นด้านที่สี่นะคะ ในด้านที่สามต่อไปด้านที่สี่ กดนิดนึงเพื่อให้ พื้นผิวมันแนบกับกระทะให้มากที่สุดนะคะ ด้านที่ห้านะคะเราก็ตั้งขึ้นมาเลย แล้วก็แนบอย่างนี้นะคะแล้วก็กดลงไปนิดนึง ต่อไปด้านที่หกค่ะ ด้านสุดท้ายละ ตบ ให้มันเรียบนะคะแล้วก็กลับด้านหนึ่งมาทั้งหมดเลยทีเดียว ไว้ตรงกลางจะได้สะดวก ใครมีเตากระทะโตเกียวก็ใช้ได้เลยนะคะ กระทะเหล็กจะทำได้สวยมากเลย เรียบร้อยค่ะ